สวัสดีค่ะเรา Chiiaki ซังเอง วันนี้จะมาเล่นเกม Your Choice เป็นเกม RPG Maker ที่เราจะได้เลือกเส้นทางการผจญภัยของเรา เกมนี้ไม่ใช่เกมแนว Visual Novel นะคะ ถึงจะบอกว่าเลือกเส้นทางการผจญภัย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแนว Visual Novel การเลือกตอบของเรามันก็เหมือนเป็นการเลือกนิสัยว่าเราจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ในการเดินทาง เป็นเกมสั้นๆแหละนะ ชื่อของเจ้าคืออะไร เจ้ามนุษย์ที่น่าเวทนา อ๋อหอ ปกติเราจะไม่เปลี่ยนนะเนี่ย แต่ว่าเพราะมันเขียนว่าฮีโร่อย่างนั้นเฉยๆเลยก็เปลี่ยนเถอะนะ Chiiaki อุ๊ย โอ้มันพิมพ์บนคีย์บอร์ดได้เลย งั้นก็พิมพ์ไปเลยตืดๆ Chiiaki โอเค อะ เอ๊ะ <laughs> เจ้ากล้ามากที่มาได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าการเดินทางของพวกเจ้าจะจบลงเพียงเท่านี้ ฉันยังยอมแพ้ไม่ได้ ฉันจะปกป้องเด็กสาวคนนั้น ในฐานะลูกผู้ชาย ในฐานะหญิงสาว ฉันไม่ยอมให้ตัวเองถูกชักจูงไปหรอกนะ หมายความว่าไงของเธอ แต่ว่าเหมือนตรงนี้เราจะต้อง เลือกเพศสินะ เป็นการเริ่มต้นเพื่อเลือกเพศ ก็คือไม่ยอมแพ้หรอก ท่าทางแบบนั้นอะไรกัน เจ้าคิดว่าเจ้าจะเป็นฮีโร่ได้อย่างนั้นหรือ ไม่เลว มาทำให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกดีกว่า เจ้าสามารถออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ผ่านกระจกที่อยู่ด้านหลังข้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าทำเช่นนั้น เพื่อนสองคนของเจ้าจะต้องมาอยู่ที่นี่แทนเจ้า เตรียมพร้อมสำหรับการถูกสังเวย ช่างเป็นโชคชะตาที่น่ารังเกียจจริงๆ สุดท้ายแล้วก็จะมีสองคนที่ต้องตาย แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าใครกันเล่าที่จะต้องตาย เจ้า หรือว่าเจ้าจะให้ดวงวิญญาณที่แสนบริสุทธิ์ทั้งสองดวงนั้นต้องตาย สถานการณ์แบบนี้จะต้อง เราจะอยู่ที่นี่ <laughs> มนุษย์ที่แสนโง่เง่า ไม่รู้จักลิมิตของตัวเอง ดี งั้น มาสนุกกันหน่อย น่าจะจบไม่สวย อ้าว ไอ้มังกรไร้หัวใจ เขายังชั่วหน่อย ฉันปลอดภัยในบ้านของฉัน เฮ้ย ช่างเป็นฝันที่เลวร้ายจริงๆ ยังรู้สึกปั่นป่วนในท้องไม่หายเลย มันรู้สึกเหมือนจริงแล้วก็ชัดเจนมากเลย ทำเอาฉันไม่ได้พักผ่อนเลยนะเนี่ย วันนี้ฉันต้องไปทำงานนี่นา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ไปที่ถนนเลย ฉันต้องอันปลั๊กตัวเองสักหน่อย วันนี้จะหยุดแล้วก็กลับไปนอน ฉันจะบอกไปว่าฉันมีไข้เร็วจริงๆ <laughs> ไป หาตังค์ มาทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีกันเถอะ เหมือนทุกที่เลย ฉันมาสายแฮะ ฉันต้องวิ่งไปทำงานอีกแล้ว วิ่งเหรอน่ะ ไม่เอาน่ะ คุณแม่ชี ช่วยขยับหน่อยได้ไหม นี่ฉันสายแล้วนะ โอ้ อรุณสวัสดิ์ ดวงวิญญาณที่หลงทาง ฉัน ซิสเตอร์ มาริแองเจล่า และฉันเห็นว่าเธอท่าทางเป็นกังวลอยู่นะ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ไหม ช่วยขยับหน่อยได้ไหม ฉันกำลังรีบ หรือว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวลไป ฉันเกรงว่าฉันจะไม่ได้ไปทำงานตามเวลา ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนของเธอช่างประทับใจฉันจริงๆ มันเห็นได้ชัดเลยว่าเธอไม่อยากให้ฉันเป็นกังวลกับปัญหาของเธอ เธอนั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างชัดเจนเลยที่กระทำแบบนี้ ฉันเคารพในตัวเธอนะ ประสบการณ์อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณจะ level up ฮะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ซิสเตอร์ เอาไว้เจอกันนะคะ ฉันไม่มีเวลาให้เสียแล้วนะ รีบไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย รถบ้าอะไรเนี่ย แต่ว่าในที่สุดก็มาถึงนี่นะ หน้าที่ทำงานของฉัน พวกกาดออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ โอ้ย แบบนี้พวกนั้นจะยอมให้ฉันเข้าไปไหมเนี่ย ขอโทษนะคะ ให้ฉันเข้าไปข้างในได้หรือเปล่า แบบว่าฉันโชคร้ายเจอเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง แล้วฉันก็ต้องเข้าไปข้างในนั้นโดยด่วนเลยค่ะ เข้าใจแล้ว แต่ว่าทำไมถึงมาสาย โอ้ข้อแรกก็คือ นาฬิกา ไม่ยอมปลุกตอนเช้านี้ค่ะ โห เป็นเหตุผลที่เราว่าต้องโดนด่าแน่เลย คุณแม่ชีหยุดฉันเอาไว้ที่ถนน ถึงจะจริงแต่ว่ามันก็เหมือนไปโทษคนอื่นแล้วนะ ฉันบอกไม่ได้ค่ะ มันเป็นความลับ เอาอันนี้ดีกว่า อย่าให้ฉันต้องสงสัยไปมากกว่านี้เลยนะ บอกทุกอย่างมาซะ แล้วฉันจะให้บางอย่างกับเธอ เอ๊ะ เยี่ยมเลย คุณได้รับเงิน ใช่ ก็แบบว่าเมื่อคืนฉันนอนดึก แล้วเช้านี้ฉันก็เลยมีปัญหาเรื่องการตื่นนอน เอ้า ก็แค่นี้เหรอ เธอนี่ทำให้ฉันต้องเสียตังค์เปล่าเลยนะ เอาเข้าไป แต่ว่าคราวหน้า ฉันจะไม่ยอมโดนหลอกอีกหรอกนะ <laughs> อรุณสวัสดิ์ Chiiaki วันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างสบายดีใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณ แต่ว่าทำไมวันนี้ถึงเรียกฉันมาล่ะคะ อ้าว ใช่ ฟังนะ คือว่าเรามีงานใหญ่อยู่2ชิ้นให้ทำ นั่นก็คือตรวจสอบพื้นที่ที่น่าสงสัย แล้วก็ไปเข้าร่วมกับการสัมมนาครั้งสำคัญ ไองานชิ้นแรกน่ะ เธอจะต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะ ส่วนงานอีกชิ้นหนึ่งเธอจะต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่มีชื่อเสียงมากหน้าหลายตา แล้วเธออยากจะทำอะไรล่ะวันนี้ อยากจะไปสำรวจค่ะ น่าจะดีสำหรับฉัน หรือว่า ฉันเก่งเรื่องการเป็นจุดสนใจจะไปสัมมนา ไม่เอาเราจะไปสำรวจ เยี่ยมเลย งั้นฉันจะส่งรายละเอียดนี่ไปทางอีเมลนะ ขอให้โชคดี เราไม่เก่งเรื่องพูดคุยเพราะงั้นเราไม่ไป ตอนที่บอสบอกให้มาสำรวจ ฉันก็คิดว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นซะอีก แต่ไม่คิดเลยว่าจะให้มาสำรวจท่อน้ำแบบนี้เนี่ย จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ มีสำรวจตรงช่องว่างใกล้ๆกับกำแพง เปิดเช็คดูข้างในหีบสมบัติที่เปิดอยู่ แล้วก็ฉันเห็นกระเป๋าน่าสงสัยอยู่ตรงสะพานตรงนั้นน่ะ เอายังไงดีนะ กระเป๋าตรงนั้นก็น่าสงสัยจริงๆแหละ แต่ว่ารู้สึกเหมือนถ้าไปสำรวจแล้วจะโดนปิดประตูใส่ยังไงไม่รู้ ลองสำรวจตรงช่องว่างดูก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าตรงไหนกันแน่ มองอะไรข้างในไม่เห็นเลย ลองแหย่มือเข้าไปดีกว่า เยี่ยมได้ตังค์ ต้องมีใครเอาตังค์มาซ่อนเอาไว้ที่นี่แน่เลย เจ๋งอ่ะ อุ๊ย ได้ยินเสียงที่น่าสงสัย มาจากทางนั้น ไปดูดีกว่า เดี๋ยวนะ นั่นมันมีผู้หญิงกำลังสลบอยู่นี่ มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้ ฉันไม่หลงกลหรอกน่า อีกอย่างฉันไม่รู้ด้วยว่าเธอจะทำอะไรฉันหรือเปล่า ในสถานการณ์แบบนี้ควรที่จะเข้าไปหาอย่างช้าๆ แล้วก็ทำให้เธอตกใจ ฉันจะเรียกเธอดังๆจากฝั่งนี้ จะรออยู่สักพักและดูท่าทีของเธอต้องตะโกนดังๆ เฮ้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ให้ฉันช่วยอะไรหรือเปล่า อุ๊ย หญิงสาวคนนั้นวิ่งหนีไปแล้ว ต้องตามไป มาถึงทางตันแล้วนะ เธอหนีไม่ได้แล้ว เธอไม่เข้าใจหรอก ฉันน่ะต้องหลบหนีมาที่ท่อน้ำนี่ เพื่อหนีจากเจ้าพวกเงินกู้โหดพวกนั้น ฉันไม่ยอมให้เธอพาฉันออกไปจากที่นี่หรอก ในเมื่อเธอเจอฉันแล้ว เจ้าพวกนั้นก็ต้องเจอฉันด้วยเหมือนกันแน่ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ผู้หญิงคนนั้นดูสิ้นหวังนะ จะเอายังไงดี พยายามหยุดเธอก่อนที่เธอจะทำอะไร เสนอเงินให้เธอเพื่อให้เธอไปใช้หนี้ ยืนรอสักพัก รอให้เธอใจเย็นลง เสนอเงินแล้วกันนะ แล้วก็มีตังค์อยู่ เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าเธอมีปัญหาเรื่องเป็นหนี้ งั้นฉันจะให้เงินกับเธอนะ แต่ว่าหยุดก่อนนะ เอ๊ะ จริงเหรอ ฉันเชื่อไม่ได้หรอก เอาจริงๆ เอานี่ไปสิ และทีนี้ก็ตามฉันมา ช้าๆนะ ออกไปจากที่นี่ด้วยกัน รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ ดีขึ้นหรือยัง ฉันดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะ เธอเป็นนางฟ้าเลย เธอช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดี ถ้าเกิดว่าเธอจะขอบคุณ เอาเงินนั่นคืนมาให้ฉันได้แล้ว ตอนนี้เราออกมาแล้ว โหดร้ายอ่ะ มาทักทายฉันบ้าง แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตของเธอ มอบจูจุ๊บให้เป็นรางวัล ไม่ <laughs> เอาอันนี้แล้วกัน เข้าใจแล้ว ฉันจะไม่ลืมสิ่งที่เธอทำให้ฉันเลย บางครั้งเราก็ต้องทำอะไรโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน คุณได้ประสบการณ์ คุณ level up แล้ว ฉันจะกลับไปที่ทำงานแล้วก็ไปรายงานสักหน่อย โอ้ Chiiaki เธอกลับมาแล้วเหรอ เจออะไรบ้างหรือเปล่า สิ่งที่น่าสงสัยในท่อน้ำนั่นน่ะ ฉันบอกว่าให้เธอรายงานสิ่งที่ผิดกฎหมายที่เธอเจอที่นั่นนี่ อันที่จริงแล้ว อันแรกคือไม่ได้เจออะไรที่น่าสงสัย เจอผู้หญิงอันตรายในท่อน้ำค่ะ โอ้ย อันนี้มันแรงไปนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย แต่ว่าจริงๆนะ น่าจะพูดเรื่องผู้หญิง เพราะว่ามันจะได้นำไปสู่เรื่องของพวกแก๊งกู้เงินนอกระบบ แต่เล่นใช้คำแบบนั้นน่ะ ไม่เจอเลยเหรอ งั้นเธอกลับมาที่นี่หลังจากที่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงโดยที่ไม่มีผลอะไรเนี่ยนะ โอเค และหลังจากนั้น Chiiaki ก็ถูกไล่ออก ซึ่งเป็นผลมาจากการปกป้องเด็กสาวคนนั้น Chiiaki เส้นทางที่คุณได้เลือกเดินทำให้คุณอยู่ในคลาส ดูสิ เรนเจอร์ละ คุณนั้นชอบใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีโดยไร้ซึ่งสิ่งกดดัน คุณเป็นพวก introvert ที่ดิ้นรนในการพบเจอกับผู้คนใหม่ๆ คุณมักจะมีปฏิกิริยาที่รุนแรงกับ ผลที่น่ากลัวที่คุณคิดว่ามันจะตามมา เพื่อไม่ให้ทำร้ายคนอื่น บางครั้งคุณก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ เมื่อเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็ไม่ได้กังวลมากนะ คุณเป็นคนเงียบๆ คุณไม่ได้เชื่อในโชค คุณพึงพอใจกับความเป็นจริงตรงหน้ามากกว่า สิ่งที่คุณคิดไว้นั้นไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง แต่ตัวเลือกที่คุณเลือกนั้นจะนำคุณไปสู่การรู้แจ้ง หนุกดีนะเกมนี้ <laughs> ก็เกมนี้เป็นเกมฟรีถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้ว่าตัวเองจะไปเจออะไร ก็โหลดได้ฟรีเลยนะคะ ก็พิมพ์ไปที่ RPG Maker เกมฟรี แล้วก็หาเกม Your Choice เนี่ย เดี๋ยวจะแปะลิงก์หน้าเว็บไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไปลองเล่นกัน ตรงนี้เราอยากรู้ว่าถ้าเราไปดูที่ถุงตรงนั้นถุงน่าสงสัยจะมีอะไรนะ เพราะว่ามอสบอกว่าให้เรามาหาของที่ผิดกฎหมาย ดูเหมือนเป็นถุงธรรมดานะ ที่เต็มไปด้วยชีส ไหนลองชิมสิ เล่คุณได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา ไม่ได้อะไรเลย มันอร่อยมากเลย เป็นแบบที่ฉันชอบเลยล่ะ อุ๊ย จะมีตังพอไหมเนี่ย โอ้ อันไหนที่เราเคยเลือกไว้มันขึ้นสีเทาด้วยนี่นา ไม่ทันได้สังเกต อ่ะ เลือกไม่ได้แล้ว พยายามหยุดเธอก่อนที่เธอจะทำอะไรงั้นเหรอ รอให้เธอใจเย็นลงก่อน อันเนี้ยเราว่ามันจบไม่สวยแน่เลย แต่อันนี้ก็จบไม่สวยเหมือนกันนั่นแหละนะ เอายังไงดีล่ะ รอให้ใจเย็นก่อนดีไหม พยายามหยุด จะหยุดแบบไหนก่อน คือนั่นแหละคือสิ่งที่สงสัย เพราะว่าในกรณีที่มีคนจะฆ่าตัวตายการบุ่มบ่ามทำอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ อ่ะ รอก่อนแล้วกัน ฉันไม่ปลอดภัยแล้ว พวกเขาจะฆ่าฉัน ลาก่อน เอ้ย ขอโทษนะ วันนี้ช่างเป็นวันที่โศกเศร้าสำหรับพวกเราทุกคน พวกเราได้เจอกับอาเดลครั้งแล้วครั้งเล่า ช่างน่าเศร้าที่เธอไม่ได้อยู่กับพวกเราอีกแล้ว โชคชะตาไม่ได้ใจดีกับนางเลยสักนิด เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นนี่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเธอเลย ขอให้ทุกท่านสงบนิ่งและนึกถึงความทรงจำที่มีร่วมกันกับเธอ มีใครอยากจะพูดอะไรไหม ฉันขอพูดอะไรสั้นๆ แสดงความรู้สึกเสียใจออกมา ยังคงสงบนิ่ง เราอยากจะบอกว่าขอโทษ แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ไอ้คำพูดสั้นๆนั่นมันคืออะไร ฉันอยากจะพูดอะไรสั้นๆ ในตอนที่ฉันพบกับเธอ เธอน่ะอยู่ในอาการแพนิค เธอไม่ใช่ตัวของตัวเอง ฉันอาจจะไม่ได้รู้จักเธอดี แต่แม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไร แต่ฉันก็เห็นว่าเธอมีดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ฉันขอมอบตราสัญลักษณ์นี่ หวังว่าคนอื่นจะได้เห็นสิ่งที่ฉันเห็นด้วยเหมือนกัน โอ้ไม่นะ คุณเสียเงิน เอาละ พิธีจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ไปอย่างสงบ ขอโทษนะครับ คุณคือ Chiiaki หรือเปล่า ค่ะ ใช่ค่ะ คุณเจอกับอเดลก่อนที่เธอจะทิ้งตัวลงไปในน้ำใช่ไหม ผมอยากจะรู้น่ะ คุณได้ทำอะไรเพื่อช่วยเธอหรือเปล่า พูดยากนะ ฉันเคยช่วยเธอไปแล้ว แต่ว่าคราวนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่ เราอยู่นิ่งนี่ ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เข้าใจแล้ว โดนเสียบตายแน่เลย และหลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ Chiiaki ก็ตายโดยถูกผู้ชายคนนั้นแทง มาแล้ว ซามูไร เขาไม่ได้อยากเป็นคนเย็นชาเข้าใจเปล่า แล้วถ้าคราวนี้เราไปลองสำรวจกล่องที่เปิดดูล่ะ น่าจะไม่มีอะไรหรอก สมบัติตรงนี้มันเปิดอยู่นี่นา บางทีอาจจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ข้างใน โอ้ เจ็บ มีงูกัดฉันน่ะ โชคดีนะที่มันไม่มีพิษ อุ๊ย เผลอกดเข้าไปใกล้ช้าๆแล้วทำให้เธอตกใจ เฮ้ เธอน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ เจ็บอีกแล้ว ยายบ้า นี่เธอต่อยฉันเลยเหรอ ทางตันแล้วหนีไม่ได้แล้ว บางทีที่มันสีเทาเนี่ย อาจจะเพราะว่าเงินเราไม่ถึงก็ได้นะ ใช่แน่เลย เพราะอันนี้ยังเลือกได้อยู่ มานี่สิ มากับฉัน อย่าทำอะไรโง่ๆนะ ว้าว นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ อย่าคิดจะโดดน้ำฆ่าตัวตายแบบนั้นสิ นี่ดีนะที่ฉันว่ายน้ำเป็น ขอโทษ ฉันแค่กำลังตระหนกอยู่น่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ แต่ว่าเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ก่อน พวกเราต้องเปิดประตูนี่ เราน่าจะ เราน่าจะลองส่งตัวด้วยกันนะ แบบหมายถึงต่อตัวนะ ลองดูใกล้ๆนี่ หาคันโยก ลองสำรวจหัวกะโหลกนั่นดู หัวกะโหลกนี่น่าสงสัยนะ หรือว่ามันจะซ่อนอะไรอยู่ โอ้ย โอ้ย มีงูอยู่ด้านหลังเนี่ย โดนกัดอีกแล้ว ฉันเจอสวิตช์ลับด้วยล่ะค่ะ น่าจะเอาไว้ใช้เปิดประตูนี่ ดูซิมีอะไรรอพวกเราอยู่ข้างใน ดูเหมือนเป็นห้องว่างนะคะ ไม่มีอะไรเลย ฉันคิดว่าพวกเราติดอยู่ที่นี่แล้วล่ะ น้ำในตอนนี้พวกเราก็คงจะว่ายกลับไปไม่ได้แล้ว พวกเราต้องรอให้ใครสักคนมาช่วยพวกเรา แล้วก็ตามหาฉัน งั้นพวกเราจะต้องตายอยู่ที่นี่เหรอคะ จะโกหกเธอไม่ได้นะ น่าเศร้าแต่ว่าใช่ การโกหกที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องห่วงนะ พวกเขาจะต้องหาเราเจอแน่ ไม่ต้องห่วงไปนะ ตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ ไม่ต้องกลัวไป เข้าใจแล้วค่ะ ใครรู้สึกใจเย็นขึ้นหน่อย และหลังจากค่ำคืนที่น่าหวาดกลัว Chiiaki และเด็กสาวปริศนาก็ตายในท่อน้ำ ไปเก็บตังค์มาดีกว่า <laughs> เอาละเก็บตังค์มาแล้ว คราวนี้ต้องเอาเงินให้ได้แน่นอน แล้วถ้าอันนี้จะเป็นยังไงนะ การอดทนคือกุญแจของการสำรวจ พวกเราต้องคอยเฝ้าดูเธอจากตรงนี้ไปก่อน โอ้ ได้ประสบการณ์ level up แปลว่าเลือกได้ถูกต้องดีเหรอ หญิงสาวคนนั้นหนีไปแล้วตามไป มา เอาเงินไป เลือกได้จริงๆด้วย เพราะเงินไม่ถึงนี่เอง เอาไป เอาล่ะเราอันนี้ แล้วเราก็โดนไล่ออก บางทีอันนี้อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้ น่าสนใจ ไหนขอรายละเอียดหน่อยสิ Chiiaki และหลังจากนั้น Chiiaki ก็ได้พูดถึงเรื่องราคาที่ต้องจ่ายเกี่ยวกับชีวิตของเด็กสาวคนนั้น จบแล้วเหรอ ชาวนา ทำไมมัน <laughs> เอ ตัวเลือกเดียวต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ จาก ranger สู่ชาวนา ค่ะ วันนี้เกม Your Choice ก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราอาจจะมาเล่นในรูทอื่นๆให้ดูอีกก็ได้ หนุกจังเลยเกมนี้เล่นเพลินๆดี เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย